โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรี ในส่วนของที่กินนั้นเรามีการจัดโถงทางเชื่อมระหว่างโรงครัวและอาคารหอพักให้เป็นที่สำหรับรับประทานอาหาร โดยมีการจัดเวรทำความสะอาดสถานที่อย่างชัดเจน ในส่วนของที่นอนนั้นจะมีอาคารหอพักขนาด 2 ชั้น 8 ห้องใหญ่ 16 ห้องย่อย และจะจัดเป็นห้องพักครูเวรประจำวัน 1 ห้องใหญ่ ใน 1 ห้องย่อยนั้นจะมีนักเรียนอาศัยอยู่ 2-3 คน โดยความสะอาดในห้องพักจะถูกดูแลโดยนักเรียนที่อยู่ในห้องนั้นๆ ส่วนภายในโถงอาคารจะมีการจัดเวรประจำวันเอาไว้อย่างชัดเจน ในส่วนของสถานที่ฝึกงานทางเราได้จัดส่งนักเรียนในโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสรุ่นที่ 7 ออกฝึกงานดังสถานประกอบการดังต่อไปนี้ บริษัทเสนียนต์ 2001 สำนักงานใหญ่จำกัด บริษัทโตโยต้าเมืองเพชรจำกัด บริษัทพรนุภาพมอเตอร์ไบค์จำกัด ร้าน KJ บ้านหม้อ บริษัท MT Engineering Solution จำกัด ร้านคลินิกเครื่องเย็น บริษัทสยามนิสสันเพชร โรงไม้ และต่อไปนี้ครับก็จะเป็นความรู้สึกของผู้เรียนที่ออกไปฝึกประสบการณ์ในสถานประกอบการ และนักเรียนที่จบไปแล้วครับ
สวัสดีครับผม
อืม
ผมนายพัฒพงศ์ปิ่นนาคเป็นนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางเรียนพระบทรุ่นที่ 7ครับผม
รุ่นที่7นะคะเป็นไงพี่แอดมินเขาอยากรู้ว่ามาฝึกตอนนี้ได้อะไรบ้าง
ได้อะไรบ้าง
ก็ได้หลายอย่างนะครับ ตั้งแต่คือ ในเรื่องการเช็คอาการเบื้องต้นว่ารถเข้ามาให้เราเช็คเนี่ย เราต้องเช็คตรงไหน อาการแบบนี้เราต้องไปดูตรงไหนเช็คตรงไหนครับผม ก็พี่ๆเขาจะสอน
แล้วเดี๋ยวนี้พอเราเช็คปุ๊บมันขึ้นเรารู้ทันทีเลยไหมเครื่องตรงไหนอ่านเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหม
ก็มันจะมีเป็นเหมือนกับเป็นโน้ตบุ๊กก็เขาจะสามารถเสียบเข้าไปในปลั๊กในตัวรถก็ มันจะบอกขึ้นเลยว่าเออรถคันนี้อาการปกติตรงไหนตรงไหนตรงไหนอะไรแบบนี้
อื ม
นะคะเขาก็จะสอนเราอ่านสอนดูด้วยว่า
ใช่ครับ
อันเนี้ยมันคือส่วนไหนของรถใช่ไหม
ใช่ครับผม
แล้วเป็นไงคะยากไหม แรกๆตื่นเต้นไหม
มันก็ตื่นเต้นมันก็เก่งๆหน่อยๆเพราะว่าแรกๆกันนะแต่พอว่าหลังๆเริ่ม สนิทกับพี่เลี้ยงพี่เลี้ยงเขาก็เป็นดีนะครับทุกคนเลยคอยสอนเราในสิ่งที่ว่าเออเราทำไม่ถูกพี่เลี้ยงก็จะคอยบอกว่าเออทำอย่างนี้ก่อนนะ เขาจะบอกทริคเล็กๆน้อยๆที่ว่าบางทีคุณซ่อมเป็นจริงแต่ถ้าคุณไม่รู้ว่าทริคมันอยู่ตรงไหนว่าเทคนิคมันอยู่ตรงไหนคุณถอดยังไงก็ถอดไม่ออก
มันก็ไม่หาย
เราก็ได้รู้ตรงส่วนนี้ว่าเออพี่ๆก็บอกว่าแค่เล็กๆน้อยๆเกร็ดเล็กๆน้อยๆมันก็สามารถทำให้เราทำงานง่ายขึ้นครับผม
อืม
เขา ไม่ปิดนะเขาสอนหมดเลย
ไม่กักไม่กัก
ใช่
เขาไม่กักเลยนะคะคือมีอะไรที่เขามีความรู้ทั้งหมดเขาก็
ครับ
เขาถ่ายทอด
ให้น้องๆทั้งหมดเลยนะคะไม่ว่าน้องจะได้ทำงานต่อที่นี่หรือเปล่าหรือไปทำที่อื่นเขาก็ยินดี
ใช่ก็ไม่กักเลย
ทั้งหมดเลย
ไหน
แนะนำตัวเลย
สวัสดีครับผมนายกฤษดาพิยาและนะครับ เป็นนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบทรุ่นที่7ครับ ครับ
แล้วตอนนี้มาฝึกงานเป็นไงตื่นเต้นไหม
ฝึกงานก็ทีแรกก็ตื่นเต้นครับหลังๆก็
กลัวไหม
ไม่กลัวครับเพราะว่า ทางโตโยต้าเนี่ยเขาก็สอนทุกอย่างเลยสอนตั้งแต่ อะไรที่เรายังไม่เป็นน็อตตัวไหนอะไรยังไงเขาจะทำให้ดูก่อน
ลูกค้าพังไปบ้างยัง
โอเคครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายสุพจน์ยะทอง เป็นนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสรุ่นที่7ครับ
บอยมาฝึกงานที่นี่ได้ กี่เดือนแล้ว
ประมาณเดือนฝ่าได้แล้ว
เดือนกว่าจะเข้า2 เดือนแล้วที่นี่เป็นไงบ้าง
ดีครับ
เราทำอะไรบ้างที่นี่เราทำอะไรบ้าง
ก็มีพวกถ่ายเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง แล้วก็พวก ล้างชุดข้างเปลี่ยนกรองอะไรแบบนี้ครับ
เดิมทีเราทำเป็นไหม
ทำไม่เป็น
ทำไม่เป็นใช่เพราะว่าที่โรงเรียนเราสอนแค่บางทีทฤษฎีนะปฏิบัตินิดหน่อยแต่ทีนี้มาเจอของจริงแล้วเป็นไงทำได้ไหม
พูดดังๆเลยลูกไม่ต้องกลัว ทฤษฎีใช่ครับ อ่า
ก็ทำได้ครับพี่เขาก็คอยบอกคอยอะไรครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะ วันนี้เราอยู่กับนักศึกษาโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบสวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ เป็นตัวแทนศิษย์เก่า วันนี้จะมานำเสนอ และก็ให้โอกาสทางการศึกษาที่มีอะไรมากกว่าที่คุณคิดนะคะ รับชม รับฟัง ติดตามให้จบคลิปนะคะ แล้วโอกาสดีๆ จะมีสำหรับ เชิญค่ะ
ครับผมนายธีรพัฒน์จีโบมาจากโครงการอาชีวะราชฝีมือตามแนวทางโรงเรียนกระบวนสุทธิวงศ์นะครับ วันนี้ก็ผมจะมาเล่าประสบการณ์ที่มาเรียนที่1 ปีนะครับ ที่มาเรียนที่1 ปีเนี่ยคือ แต่1 ปีนี่คือ ได้ความรู้มากมายนะครับ ผมไปเรียนเกี่ยวกับช่างไฟ ช่างปูนช่างไม้ตะไบ ตีเหล็กนะครับก็คือได้ความรู้ติดตัวเราด้วยนะครับ ผมก็เลย คิดว่าการเรียนช่างไฟก็คือดีสุดแล้วครับ แล้วก็แท้ด้วย <laughs> ครับ มาอยู่ที่นี่ก็ข้าวอยู่ครับ อยู่ก็อยู่ฟรีครับ ไม่ต้องจ่ายค่าไฟค่าน้ำครับอยู่สบายครับ เรียนทุกวันครับ จะได้ อาชีพที่ตัวเราด้วยนะครับ ผมก็จบมาแล้วจบแล้วครับ ผมก็เลยไปทำงานที่สมุทรปราการครับ ก็เลย ไปทำเกี่ยวกับไฟฟ้านะครับเงินเดือนก็มือกว่านะครับ มือกว่าตอนนี้ก็ผมก็ มารับใบนี้ครับ ใบที่ผมไปสอบมาครับโรงงานไปมาครับ พอละเกจะมีแล้วพอสตีมา แล้วจะให้ต่อยแล้ว วิทยาลัยเด็กเพื่อนเนี่ยให้แล้ว ให้ฟรีต่อเลยมีที่ปีบะที่โน้ตฟรีจะเลยบะ အခုနေအဲ့တော့တဲ့ပါပူဝဲလို့တိုက်တိုက်ဒီနေ ที่ก็เนี่ยแล้วไปไอ้โดตอนเลยเนาะแค่ตอนเลย วิทยาลัยสารพัดชาติเพชรบุรีมั้ง ခုနေရတော့แล้วปื้อแล้วเวแล้ว ตาบางปีดูเนี่ยตอนเลยไปก็มาโมเพชาเนี่ยนะเว้ ခုနေแค่อะไรแค่แค่กลัวเดียแล้วก็มาแล้วมาโมเพชา แค่อยากเล่นเนี่ยแต่บ้าปีบ้าแล้วมาบ้าเนี่ยเราตอบไปได้มั้ง มามีบ้าเนี่ยปลาเดี๋ยวที่เราไปแค่เลย แล้วพอดมาแล้วบอกกอดปกติแบบที่ลาดูเถอะ คนนี้จะกระตื้อนี่มันจะกระตื้อแต่แค่พอดมาที่ลาดอกคู่นี้มีนี่ดาวนี่แค่ยาดับเลยตระดอกจะเลยต่อเดี๋ยวนี่บ้าเลยที่อีมั้ง นี่เลยนี่เนี่ยเลย สมาแกละครูแกละ ตระแกละ กาละมาเมื่อภาษาที่ละ ตับเลยมั้ง
เห็นไหมคะ นี่คือโอกาสของเด็กคนหนึ่งที่อยู่โป่งลึกบางกลอย แต่อย่าลืมนะคะ ท่านที่รับชมรับฟังอยู่ตรงนี้โอกาสมีอยู่เสมอนะคะ ขอให้เลือก ตอนนี้เป็นหลักสูตรแค่1 ปีนะคะ จบแล้วมีงานทำแน่นอนเหมือนที่เด็กคนนี้นะคะ ธนพัฒน์ได้โอกาสในการเรียนการสอนจากโครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือตามแนวทางโรงเรียนพระดาบทกำลังเปิดรับสมัครอยู่นะคะ ตอนนี้รับรุ่นละ 30 คนนะคะ เท่านั้นก็รับสมัครถึงเดือนเมษายนค่ะ ติดต่อเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ Facebook โครงการอาชีวะสร้างช่างฝีมือ ตามแนวทางโรงเรียนพระดาบทวิทยาลัยสารพัดช่างเพชรบุรีนะคะ โอกาสดีๆ มีเสมอตัวอย่างที่เห็นนะคะ จะสร้างคุณค่าสร้างการมีงานทำได้กลับไปดูแลคนที่เรารัก แล้วก็รับประกันการมีงานทำ 100% อาชีวะสร้างช่างฝีมือค่ะ
ขอบคุณร9ขอบคุณร10ขอบคุณสนพ ขอบคุณวิทยาลัยสารพัดชาติเพชรบุรีขอบคุณผอ.ขอบคุณรยพา ที่มอบโอกาสดีๆให้ผม ในวันนี้ครับ ขอบคุณครับ
ยอดที่คาดว่าจะได้คือ 30 คน